ตอนนี้ก็วันที่ 2แล้วนะครับ วันที่ 5 นี้ก็จะครบรอบของพ่อใหญ่ทองคำนะครับตกมันได้2 เดือนเต็มนะครับผม อาการตกมันนี่ก็ เหมือนจะหยุด แต่ก็ยังมีไหลออกมาบ้างนะครับเมื่อ ก่อนชมคลิปฝากกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับอยู่กับผมควาญรักนะครับผมช่องสีดอขุนเงินนะครับ วันนี้นะครับผม จะได้นำพา FC นะครับผม มาดูมาเยี่ยมนะครับพ่อใหญ่ทองคำนะครับ หลังจากที่ Khunngein ได้ไปอยู่ใน ซุ้มท่าทรายแล้วนะครับ สถานที่ตรงนี้ก็เหลือตั้งแต่พ่อใหญ่นะครับเพราะว่า เราไม่สามารถนะครับเอาพ่อใหญ่ไปได้ด้วยนะครับผมเพราะว่ายังมีอาการตกมันอยู่นะครับ ตอนนี้ก็วันที่ 2แล้วนะครับ วันที่ 5 นี้ก็จะครบรอบ ของพ่อใหญ่ทองคำนะครับตกมันได้2 เดือนเต็มนะครับผม อาการตกมันนี่ก็ เหมือนจะหยุด แต่ก็ยังมีไหลออกมาบ้างนะครับเมื่ออากาศเย็นๆ ในแก้มก็ยังมีน้ำมันออกมานะครับ กระหมับของพ่อใหญ่นะครับ แต่ตรงบิกาจูนี่ ก็ไม่ค่อยไหลแล้วนะครับ เริ่มจะแห้งแล้ว ก็ต้องรอนะครับผมรอให้แก้มแห้ง ดีๆนะครับ เอา จนให้เรามั่นใจนะครับผมว่า หยุดแน่นอนนะครับเราก็จะเอาพ่อใหญ่ออกมา เดินนะครับออกกำลังกายนะครับ นี่ก็จะเป็นอาหารนะครับผม ที่ควานแจ็ค เตรียมไว้ให้พ่อใหญ่นะครับ เป็นต้นสับปะรดนะครับ จากเพจอีจันนะครับผม หญ้าเนเปีย เสริมนะครับผม เพื่อให้ช้างเราได้กิน อาหารอย่างเต็มที่นะครับ นี่ครับเป็นหญ้าเนเปียนะครับ เมื่อวานเราก็ได้ไปตัดมานะครับผม มี FC ใจดีนะครับ ให้ ค่าขนมน้องช้างนะครับ เป็นอาหารช้างนะครับผม นี่ก็จะเป็นหลักเก่าของ Khunngein นะครับ ตอนนี้ Khunngein ก็ไม่อยู่ครับ ไปหาสาวๆอยู่ที่ซุ้มท่าทรายอยู่นะครับ นู่นครับส่วนที่เห็นเป็นหญ้าอยู่นู่นนะครับผม ก็เป็นหญ้าของควาญรักเองนะครับ ที่เตรียมไว้ให้น้องช้างของเรานะครับผม ก็ตอนนี้ก็ถูกฝนนะครับ ก็จะสวยพอสมควรนะครับผม นี่ก็พร้อมจะตัดได้แล้วนะครับกลับมาที่พ่อใหญ่ของเรานะครับผมยืนกินสับปะรดอย่างสบายใจเลยนะครับพ่อใหญ่ ผมเคยถามควานแจ็คนะครับผม ว่าอาการตกมันของพ่อใหญ่นานสุดประมาณกี่เดือนนะครับ ควานแจ็คก็ตอบผมมาว่า แล้วแต่ความสมบูรณ์นะครับผมของช้างบางทีก็ 2-3 เดือนนะครับผม แต่ควานแจ็คอยากให้ตกมันนะครับผมตกให้สุดนะครับ แล้วก็เราจะรู้ได้ว่าช่วงไหนที่เขาจะตกนะครับผม คือเราจะให้เขาตกเป็นเวลานะครับ ช่วงความสมบูรณ์นะครับผม ออกพรรษานี่ก็ยังไม่แน่นะครับ ว่าจะหยุดหรือไม่หยุดนะครับ แต่ก็ดูภาพรวมๆไปแล้วก็ค่อนข้างจะดีขึ้นนะครับผม ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ เราก็ต้องมาสังเกตอีกนะครับผมว่าจะมีก๊อกสองหรือเปล่านะครับ บางครั้งก็มีก๊อกสองมาอีกนะครับ ช้างพ่อใหญ่ พ่อใหญ่คิดถึง Khunngein ไหมพ่อใหญ่นะครับ ยืนเฉยนะครับผมช้างพ่อใหญ่นี่ก็จะมีความเป็นส่วนตัวมากนะครับผม ถึงจะตกมันหรือไม่ตกมันเราก็ไม่กล้าเอาช้างเราเข้ามาเล่นด้วยนะครับผม เพราะว่าเขามีนิสัยส่วนตัวของเขานะครับ เนื้อตัวของพ่อใหญ่นี้ก็ยังสมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์มากๆนะครับ บางเชือกนี่ตกมันแล้วจะผอมนะครับ แต่พ่อใหญ่ของเรานี่ ตกมันเนื้อตัวยังสมบูรณ์มากครับ ยังอ้วนท้วนนะครับ การให้หญ้านะครับ ให้อาหารของช้างตกมันนะครับ เราก็ต้องให้เขากินเต็มที่นะครับ ในช่วงตกมัน เพราะว่า จะมีฮอร์โมนนะครับ กินเยอะสมบูรณ์เยอะ ฮอร์โมนก็ออกเยอะนะครับผม นี่อย่างพ่อใหญ่นี่เราให้กินเต็มที่เลยนะครับ ช้างนะครับผม อาการตกมันถึงจะเข้าได้หรือไม่ได้เราก็ต้อง save ไว้นะครับ ถ้าเกิดพลาดพลั้งอะไรนะครับ หลุดมือไปหรือ เขาไม่ให้จับหรือยังไงนะครับ การสูญเสียอาจจะเกิดขึ้นนะครับผม เราต้อง save นะครับ การเลี้ยงช้างเราก็ต้องใช้ทั้งความรักนะครับผม ความรักให้กับเขาแล้วก็ ประสบการณ์นะครับผม ใช้ความระมัดระวังนะครับ ในการเข้า ในการออกนะครับ เข้าเร็วออกเร็วนะครับ เป็นช้างที่นิ่งมากนะครับ รูปหล่ออีกเชือกนะครับพ่อใหญ่ของเรา หญ้าเนเปียนี่ก็ กินนะครับ กินใบเสร็จแล้วก็จะกินลำต่อนะครับ ดีนะครับที่เราได้เอาดินทรายนะครับ มาไว้ให้พ่อใหญ่นะครับ เวลานอนพ่อใหญ่จะได้พิงนะครับ ตอนลุกก็จะได้ลุกง่ายนะครับผม เวลาตกมันนี่พ่อใหญ่จะชอบ แทงเปลือกไม้นะครับ เป็นนิสัยส่วนตัวของพ่อใหญ่เองนะครับ ช้างตกมันนี่ขาดไม่ได้คือน้ำนะครับต้องให้น้ำตลอดนะครับ ต้องให้กินน้ำเต็มที่แล้วก็อาบน้ำนะครับเพราะว่าน้ำมัน จะมีอาการร้อนนะครับผม ร้อนมากๆนะครับ เราก็ต้องอาบให้นะครับ ถ้าเราไม่อาบน้ำบ่อยนะครับช้างก็จะมี อาการ เป็นแผลนะครับผม เปื่อยนะครับ เราต้องพยายามอาบ ให้เขาบ่อยๆนะครับ เพื่อไม่ให้เขา ร้อนนะครับผม เลี้ยงช้างเราก็ต้องเข้าใจช้างด้วยนะครับผม นิสัยดีมากนะครับ ขนาดควานไม่อยู่นะครับผม ครับก็ขอฝาก FC ทุกท่านนะครับ เข้ามาติดตามช่อง สีดอขุนเงินด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผมกดกระดิ่งนะครับผมสวัสดีครับ